น้องจื้อน้องพรฟ้าเจ้า หมู่บ้านของน้องค่อนข้างจะอยู่ไกลจากตัวเมือง หนตางก็ลำบาก นี่คือโฮงเฮียนของน้องเจ้า เฮาใจ๊เฉพาะหนังสือในก๋านเฮียน เวลาหมู่เฮาเยียะก๋านบ้าน น้องก็หาผ่อได้แค่หนังสือเต้าอั้น หมู่เฮาเลยอยากได้ตี้ตี้สามารถหาความฮู้ได้กว้างกว่านี้เจ้า อ้ายขันตี้อยู่ข้างบ้านน้อง เปิ้นเป๋นโรคผิวหนังเจ้า เปิ้นต้องเข้าไปหาหมอในเมืองเจื้อๆ เพื่อติดต๋ามอาก๋านเจ้า แม่ญิงคนนี้จื้อป้าอินเจ้า แต่ก่อนป้าอินขับรถลงดอยไปหลายจั่วโมง เพื่อไปขายครัวตี้กาดในเมือง หลายเตื้อครัวก็เหลือนักขนาดเจ้า
เคยเห็นไหมฮะระยะทาง 60 กิโลไม่มีถนนเป็นทางลูกรังเขาเรียกทางน้ำเซาะถ้าฝนตกเนี่ยคือเป็นน้ำไหลลงมาจากถนนนะครับแต่เราต้องเอา network เข้าไปให้กับประชาชนที่อยู่ตามชายขอบเพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้ใช้บริการที่ดีขึ้น ศูนย์ USO Net ของเราเราจะมุ่งเน้นกับกระทรวงศึกษาในการสร้างโครงข่ายเข้าไปทุกโรงเรียนที่มีอยู่ให้โรงเรียนได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงสูงกว่าเดิมที่มีอยู่เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันหรือ service ต่างๆที่ทันสมัยในการเรียนการสอนได้ ศูนย์ USO ต่อไปเราจะขยายถึงในเรื่องของ telehealth เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือต่อไปสามารถที่จะมีการใช้ทางการแพทย์ได้นะครับเป็นการ consult จากส่วนกลางที่อยู่ในระดับอำเภอระดับจังหวัดเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลได้ใช้บริการทางการแพทย์ที่เทียบเท่ากับคนที่อยู่ในเมือง การเกษตรเราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าตอนนี้เขามีการเว็บไซต์มี Facebook อะไรที่ขายของหน้าร้านท่านก็สามารถที่สั่งจากสวนได้เลยชุมชนเขาเริ่มมีความเข้มแข็งจากอินเทอร์เน็ตที่เราไปให้เขาก็จะมีบริการเหล่านี้เกิดขึ้น
2 เดือนละนะเจ้าจะเป็นอย่าลืมมาพอมาจองสินค้าของเฮาได้เนอะ ก็ยะบะจ้างหรอก แต่ยูโซเปิ้นมาสอนหมู่ละอ่อนก็มาช่วยกันสอน ป้าก็ดีใจเนาะแถมยังทำให้คนเข้ามาดูไลฟ์สดเพิ่มขึ้นแถมลูกค้าก็ยังเพิ่มขึ้นตัว
โดยปกติ solution ที่เราใช้ปัจจุบันครับอย่าง FTTH นะครับเขาจะมีการติดตั้งตัวอุปกรณ์ OLT ไว้ที่พื้นที่ก็คือติดตั้งไว้ที่พื้นครับซึ่งพื้นที่ของเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นภูเขา ดังนั้นการที่จะหาที่ตั้งพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ดังนั้นการที่เราใช้ Airport Solution เนี่ยเป็นการนำ OLT ไปติดตามเสาสัญญาณปกติเสาสัญญาณก็อยู่ตามหมู่บ้านอยู่แล้วครับก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นในการกระจายอินเทอร์เน็ตสู่ชุมชนนะครับก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ USO นะครับ
ตอนนี้ตึงละอ่อนและคนเฒ่าก็ใจ๊อินเทอร์เน็ตจ้างกั๋นหมดแล้วเจ้า
ระยะยาวของเรา เราจะใช้คำว่ายกระดับจากที่มีอยู่ ให้มีการใช้งานให้มากขึ้น ถามว่าสุดท้ายประเทศจะได้อะไร ประเทศก็จะได้นี้แหละครับ ก็คือว่า Country of One Digital ที่เกิดขึ้น การที่เข้าถึงทุกบริการที่มีอยู่นะครับ ทั่วถึงด้วยอัตราที่เป็นธรรมของประชาชนที่ใช้งาน เราได้ใช้ยังไง เขาได้ใช้อย่างนั้น ผมเชื่อได้ว่าสิ่งนี้เป็นความภูมิใจของทีมงาน USO ของเรา